สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวเราไปที่จังหวัดสงขลากันนะครับ ไปดูหลวงปู่ทวดนะครับ ของวัดอ่างทองนะครับพิมพ์ที่นำมาให้รับชมก็จะเป็นในเนื้อของเมฆพัตรนะครับ ปีการจัดสร้างนี่คือสร้างขึ้นในปี 2106 นะครับ จัดว่าเป็น หนึ่งใน พิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ในปีนั้นนะครับ มีพระเกจิคณาจารย์ใน 200 รูปนะครับในการปลุกเสกในครั้งนั้น ก็ ยกคร่าวๆตัวอย่างคร่าวๆนะครับ คงจะไม่ไล่ถึง 200 องค์นะครับ ก็จะมีในส่วนของภาคใต้นี่ก็จะมีพระอาจารย์ทิมนะแห่งวัดช้างให้ นะพระท่านคล้ายนะวาจาสิทธิ์นะหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะนะครับ ก็ในส่วนของพระท่านเขียววัดหลวงบนนะครับ ในส่วนของภาคกลางนะครับ ก็จะมีในส่วนของหลวงพ่อน้อยนะครับธรรมวัดธรรมศาลา หลวงพ่อโต๊ะนะวัดประดู่เชมพี หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อพรมวัดช่องแค นะแล้วก็ยังมีในส่วนของหลวงพ่อกวยนะครับแห่งวัดโกสิตารามนะในการร่วมปลุกเสก นะครับ ในนี้ทีนี้เรามาดูในส่วนของกรรมวิธีในการสร้างพระ หลวงปู่ทวดนะครับของวัดอ่างทองในส่วนของเนื้อเมฆพัตรกันนะครับนะอันดับแรกคือคุณต้องพิจารณา ให้เห็นก่อนนะว่าเป็นในการของส่วนของการหล่อโบราณนะครับนะพระเมฆพัตรของวัดอ่างทองคือหล่อโบราณนะครับ ก็คือช่างจะดำเนินการปั้นหุ่นนะครับเป็นรูปลักษณ์ของหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับด้านล่างเขียนว่าวาจาสิทธิ์นะครับบล็อกมีหน้าหลังนะครับแม่พิมพ์มีหน้าหลัง นะก็แสดงว่าผมพูดถึงการประกบแบบนะครับฉะนั้นคุณหยิบพระขึ้นมานะเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับมีหน้าหลังนะ ก็จะต้องปรากฏร่องรอยตะเข็บนะครับด้านข้างนะครับนี่ร่องรอยตรงนี้นะครับคือตะเข็บด้านข้างนะเป็นหลักสำคัญนะครับในการพิจารณา นะพระในชุดนี้ นะครับด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนะเป็นแม่พิมพ์สองหน้า ด้านหลังนะครับก็จะเป็น ในส่วนของนี่ตรงนี้เขาเรียกว่าหัวมวยนะครับตรงนี้ นี่ตะแคงดูก็จะเห็นตะเข็บข้างนะครับวิ่ง มารอบทั้งองค์ไปจนถึงด้านล่างนะครับ นะเป็นการหักชนวนนะครับเป็นการหักชนวน นะเมื่อเรารู้ถึงกรรมวิธีการสร้างแล้วนะครับ ว่าเป็นพระหล่อโบราณนะครับหลักการพิจารณาต่อไปนะครับที่เราจะดูก็คือธรรมชาติของการหล่อ นะครับธรรมชาติของการหล่อจะบ่งบอกให้เรารู้ว่าพระหล่อนี้ นะ เป็นการหล่อก็คือในส่วนของ พวกร่องรอยของเม็ดเนื้อเกินนะครับหรือ ร่องรอยของสลากทีนี้เรามาส่องดูกันว่าในองค์นี้มีไหมนะครับ นี่ นะครับนี่คือร่องรอยการแตกสลากนะครับแตกลงมาจากนี้นะครับแตกลงมานะ นี่ พวกร่องรอยพวกนี้นะครับนะเป็นการชี้ในส่วนเม็ดเนื้อเกินพวกนี้ นะตามร่องพวกนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆพวกนี้นะสำคัญนะครับ นี่ร่องรอยการนะ นี่เป็นร่องรอยร้าวๆพวกนี้นะครับ ไม่ใช่เกิดจากการร้าวในเนื้อนะแต่มันเกิดจากการหล่อนะครับนะพระเมฆพัดไม่ร้าวนะครับต้องเล่นไม่ร้าว นะครับ ทีนี้เรามาส่องดูกันนิดนึงนะครับว่าในส่วนของไอ้ร่องรอยของการหล่อมีอะไรบ้างนะครับ นี่คือธรรมชาติของการหล่อนะครับการแตกสลากพวกนี้ นะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะดูที่รอยแขนนะครับเป็นรอยสลากแตกลงมานะพวกนี้คือเป็นเอกลักษณ์ในการหล่อนะครับนี่ ตามตรง ร่องรอยของจีวรนะครับปรากฏเนื้อเกินนะเนื้อเกินพวกนี้ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ทีนี้ไปกันต่อนะครับไปกันต่อในหลักการพิจารณาข้อต่อไปนะครับก็คือในส่วนของเนื้อเมฆพัดเนี่ย คือ จะเย็นตัวเร็วนะครับเมื่อเทเข้าไปในแม่พิมพ์นะครับก็จะปรากฏร่องรอยการหนืดนะครับการหนืดคืออะไร นะการหนืดก็คือ เป็นเหมือนไหลๆเหมือนคาราเมลไหลๆนะครับในองค์พระนะครับ นี่หนืดๆไหลๆอย่างนี้นะครับ นี่หนืดๆไหลๆอย่างนี้ ทำให้เราเนี่ยพิจารณาง่ายขึ้นนะครับ นี่คือความหนืดนะของเนื้อเมฆพัด เย็นตัวเร็วนะเกิดความหนืดพวกนี้ นะ ในส่วนของเนื้อเมฆพัดนะครับก็ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย เรา หยิบขึ้นมาเนี่ย นะผิวของเนื้อเมฆพัดเองเนี่ยก็จะขาววาวนะครับไม่เป็นลุ้งนะคือลักษณะคือขาววาว ดูแล้ววาวตานะครับเหมือนกับเราดูพวกสแตนเลสพวกนี้นะคือขาววาวอย่างนี้แต่โดนแสงจะขาววาวนะครับ นะ นี่ร่องรอยของการประกบด้านข้างนะครับเป็นตะเข็บนะครับไล่ลงมาเลย มาจนถึงบริเวณตรงกลางนี้ก็จะมีการหัก นะครับใช้การหักนะ นี่ร่องรอยความหนืดนะที่เกิดขึ้นในองค์พระเนี่ย เราพิจารณานะไปด้านล่างนะครับ นี่คือความหนืดนะที่เกิดขึ้นในการเท นะซึ่งเป็นธรรมชาติของพระรุ่นนี้นะครับ นะเป็นธรรมชาตินะ นี่นะพวกนี่ร่องรอยต่างๆพวกนี้ในการไหลตัวพวกนี้ของเนื้อเมฆพัดนะครับ ไม่เข้ากัน นะพวกนี้เป็นธรรมชาติ นะ ของในการพิจารณา ปี 2106 นะของวัดอ่างทองนะครับตรงนี้นะครับลักษณะตรงนี้มีทุกองค์นะครับก็คือเป็น ลักษณะของตัวน่าจะเป็นของตัวยันนะครับแต่มีทุกองค์นะต้องมีนะตรงนี้นะกลมๆอย่างเงี้ย นี่ร่องรอยการนี่ เกิดจากการหล่อนะครับ นี่หนืดๆเป็นไหลๆเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับคือแท้เลยนะถ้าเล่นเมกะพัดคือแท้เลยนะครับ นี่ ไม่ขาว ขาววาวนะไม่เป็นลุ้งนะครับ นี่ คือธรรมชาตินะของผิวของพระเมฆพัดนะครับ ต่างๆพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญเดี๋ยวมาส่องดูกันนะครับ นี่คือธรรมชาตินะในพระหล่อ นะครับเนื้อเมฆพัดของวัดอ่างทองนะครับ นี่หนืดๆนะเล่นนี่หนืดๆอย่างนี้ ก็สรุปโดยรวมนะเดี๋ยวมาสรุปโดยรวมกันนะครับ นะเมื่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับเจอพระในชุดของวัดอ่างทองนะครับเป็นการหล่อแบบโบราณนะเนื้อเมฆพัดหล่อโบราณ นะหลักการพิจารณาสำคัญนะก็คือจำลักษณะของพิมพ์ทรงนะครับแม่หน้าตา นะพวก ความคมชัดพวกนี้ร่องรอยของการหล่อนะครับเส้นแตกสลากนะครับเส้นแตกสลากพวกนี้นะครับวันนะของเนื้อเมฆพัดนะครับก็คือไม่เป็นลุ้งไม่ล้าวนะครับเล่นต้องไม่ล้าวเน้นย้ำคือไม่ล้าวนะสิ่งสำคัญสุดคือ เมฆพัดนะหล่อประกบด้านข้างนะครับ และก็มีการหัก ชนวนด้านท้าย นะร่องรอยของการเทนะก็คือความหนืดนะหนืดตัว นะของเนื้อเมฆพัด นี่ไหลๆนะเป็นเหมือนคาราเมลไหลๆอย่างเงี้ย แท้เลยนะครับเล่นง่ายไม่เล่นไม่ยากถ้าเข้าใจในหลักทฤษฎีของการสร้าง ก็ เป็นการเล่นไม่ยากนะครับในส่วนพระชุดนี้จัดว่าเป็นพระดีพระหนึ่งนะครับในพิธี ปี 2106 ของวัดอ่างทองนะครับมีพระคณาจารย์ที่ จัดว่า เป็น จัดว่าสุดในยุคนั้นดีกว่านะ ก็ในส่วนของช่องนะครับก็ขอฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กันนะครับหากคิดว่ามีประโยชน์นะกดติดตามกันนะครับทางช่องก็จะพยายามนำสาระดีๆมา ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันต่อขอบคุณนะครับ